ที่เราต้องแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวก่อนหว่านมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ก็คือเราจะทำให้มันมีความชื้นอย่างสม่ำเสมอ และก็เหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยก็เพื่อที่จะคัดเอาเมล็ดลีบออกจากเมล็ดที่เต็มสำหรับวิธีการทำนะครับเราเตรียมน้ำใส่ภาชนะที่เราจะแช่หนึ่งร้อยลิตรจะเติมตัวไตรโคเดอร์มาลงไปห้าร้อยซีซีควบคุมโรคที่เกิดจากเชื้อราเติมน้ำหมักกรดอะมิโนลงไปห้าร้อยซีซีเช่นเดียวกันตัวน้ำหมักกรดอะมิโนจะทำให้ต้นข้าวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยทนแล้งได้ดีกว่าที่ไม่แช่เลยคนให้น้ำละลายให้เข้ากันให้ดีก่อนเทเมล็ดพันธุ์ข้าวลงไปแช่ได้เลยซึ่งเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดที่เราจะแช่ในวันนี้ก็คือสี่สิบกิโลใช้กระชอนกระจายให้โดนน้ำอย่างสม่ำเสมอสักพักหนึ่งตัวเมล็ดที่เต็มเขาจะจมน้ำส่วนเมล็ดที่ลอยน้ำหรือเมล็ดที่ฟูขึ้นมาเนี่ยใช้กระชอนค่อยๆตักออกส่วนที่จมอยู่ในน้ำเนี่ยจะเป็นเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์เราจะเอาเฉพาะส่วนนี้ไปหว่านเมล็ดลีบที่เราคัดออกมาจะใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักหรือทำเป็นวัสดุบำรุงดินได้การแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวก่อนหว่านควบคุมโรคที่เกิดจากเชื้อราไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าโรคไหม้คอรวงโรคใบไหม้ถือว่าเป็นการป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าการแก้ปัญหาทีหลังเนี่ยมันจะทำได้ลำบากซึ่งถ้าเกิดเราเริ่มต้นจากการสร้างปัจจัยการผลิตที่ดีเราจะได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ทำงานได้ง่ายขึ้นวิธีการแช่เมล็ดพันธุ์ข้าววิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวก่อนหว่านเหตุผลที่เราต้องแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวก่อนหว่านมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็คือเราจะทำให้มันมีความชื้นอย่างสม่ำเสมอและก็เหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยก็เพื่อที่จะคัดเอาเมล็ดลีบออกจากเมล็ดที่เต็มนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับเราจะเตรียมภาชนะในการแช่วันนี้เราจะใช้เป็นกระบะผสมปูนเตรียมน้ำจะเป็นน้ำอะไรก็ได้เตรียมมาหนึ่งร้อยลิตรไตรโคเดอร์มาห้าร้อยซีซีน้ำหมักกรดอะมิโนห้าร้อยซีซีเมล็ดพันธุ์ข้าวสี่สิบกิโลแล้วก็มีกระชอนไตรโคเดอร์มานะครับเป็นจุลินทรีย์ใช้ในการควบคุมโรคที่เกิดจากเชื้อราไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าโรคไหม้คอรวงโรคใบไหม้ตัวนี้เราจะใช้ป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยให้เขาติดไปกับเมล็ดตอนที่เราแช่ไปเลยตัวน้ำหมักกรดอะมิโนนะครับจะมีสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชจะทำให้ต้นข้าวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยทนแล้งได้ดีกว่าที่ไม่แช่เลย สำหรับวิธีการทำนะครับเราเตรียมน้ำใส่ภาชนะที่เราจะแช่ไว้แล้วหนึ่งร้อยลิตรจะเติมตัวไตรโคเดอร์มาลงไปห้าร้อยซีซีจากนั้นเราก็จะเติมน้ำหมักกรดอะมิโนลงไปนะครับห้าร้อยซีซีเช่นเดียวกัน จากนั้นเราก็คนให้น้ำละลายให้เข้ากันให้ดีก่อน คนส่วนที่เป็นน้ำให้เข้ากันดีแล้วเราก็สามารถที่จะเทเมล็ดพันธุ์ข้าวลงไปแช่ได้เลย ซึ่งเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดที่เราจะแช่ในวันนี้ก็คือสี่สิบกิโลต่อจากนั้นเราก็ใช้กระชอนคนกระจายให้โดนน้ำอย่างสม่ำเสมอหลังจากนั้นรอสักพักหนึ่งตัวเมล็ดที่เต็มเขาจะจมน้ำส่วนเมล็ดที่ลอยน้ำหรือเมล็ดที่ฟูขึ้นมาเนี่ยเราก็ใช้กระชอนค่อยๆตักออกตัวนี้จะเป็นเมล็ดลีบหลังจากที่เราคัดเอาเมล็ดข้าวลีบออกไปแล้วส่วนที่จมอยู่ในน้ำเนี่ยจะเป็นเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์เราจะเอาเฉพาะส่วนนี้ไปหว่าน สำหรับการแช่เมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะหว่านเป็นข้าวเลย สามารถแช่หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งคืน แล้วก็นำเมล็ดไปหว่านได้เลย ส่วนคนที่ต้องการที่จะนำไปหว่านเพื่อเป็นต้นกล้า แล้วค่อยถอนไปปักดำใหม่ แนะนำให้แช่หนึ่งคืน แล้วก็เอาขึ้นมาหมักไว้อีกสองคืน ให้เมล็ดงอกแล้วค่อยไปหว่านเป็นต้นกล้าสำหรับวิธีการแช่ข้าวแบบนี้สามารถที่จะใช้ได้กับข้าวทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้า รวมไปจนถึงพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ที่มีเมล็ดโตหน่อย อย่างพวกถั่วพวกแตงพวกฟัก พวกนี้สามารถที่จะแช่แล้วค่อยนำไปปลูกได้เลยสำหรับน้ำที่เราแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับหลังจากที่เราแช่เสร็จเนี่ยสามารถที่จะใช้เป็นปุ๋ยราดรดต้นไม้พืชผักสวนครัวต่างๆได้โดยการไปเจือจางอีกทีหนึ่งซึ่งอัตราส่วนในการเจือจางก็คือเราจะตักเอาน้ำที่เราแช่เมล็ดพันธุ์เนี่ยหนึ่งลิตรต่อน้ำเปล่าหนึ่งลิตรส่วนเมล็ดลีบที่เราคัดออกมาเราก็จะใช้ไปทำเป็นปุ๋ยหมักหรือทำเป็นวัสดุบำรุงดินได้ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ไม่ว่าท่านจะทำนาข้าวหรือท่านจะปลูกพืชผักสวนครัวจำพวกแตงพวกถั่วต่างๆท่านก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคการแช่เมล็ดพันธุ์แบบนี้นะครับไปใช้งานได้โดยการประยุกต์ใช้ตามปุ๋ยน้ำหมักที่เรามีหรือว่าจะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ที่ใช้ในการควบคุมโรคที่เกิดกับพืชไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆเราก็สามารถที่จะนำมาผสมกับน้ำแล้วทำการแช่ไว้ก่อนเลยซึ่งถือว่ามันเป็นการป้องกันถ้าเราจะเปรียบเทียบกับส่วนที่ไม่ได้แช่นะครับก็คือในส่วนของจุลินทรีย์พวกควบคุมโรคพืชเนี่ยโอกาสที่จะเป็นโรคเนี่ยน้อยมากถือว่าเป็นการป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าการแก้ปัญหาทีหลังเนี่ยมันจะทำได้ลำบากนะครับเพราะว่าข้าวหรือเมล็ดพันธุ์ต่างๆเราก็ปลูกไปแล้วซึ่งวิธีการแช่เมล็ดพันธุ์นะครับมีมาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมอยู่แล้วคนที่ทำนาจะรู้ดีบางท่านอาจจะแช่ด้วยปุ๋ยเคมีน้ำเป็นปุ๋ยที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดบางท่านอาจจะใช้ปุ๋ยน้ำหมักต่างๆที่ทำไว้เองอาจจะเป็นสูตรอื่นท่านก็ลองนำเอาปุ๋ยน้ำหมักที่เป็นน้ำหมักกรดอะมิโนเนี่ยลองมาใช้ดูเพราะว่าตัวน้ำหมักกรดอะมิโนเนี่ยจะทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้ดีสามารถที่จะทนแล้งได้ดีกว่าปกติส่วนไตรโคเดอร์มาก็สามารถที่จะป้องกันโรคที่จะเกิดกับต้นข้าวหรือต้นพืชได้ดีซึ่งถ้าเกิดเราเริ่มต้นจากการสร้างปัจจัยการผลิตที่ดีเราจะได้ผลผลิตที่ดีและก็ทำงานได้ง่ายขึ้นวิธีการแช่เมล็ดพันธุ์ข้าววิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ